เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากนะครับใบแรกเป็นม้าวิ่งนะครับ เหนือเด่น ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ ใต้เด่น แปด แปด หนึ่ง และก็ แปด สี่ มานะครับ ต่อไปเป็นคนชี้โชคครับ เด่นเหนือเด่น เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด เด่นใต้เด่น ห้า ครับ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง เก้า และก็ ห้า เก้า มาครับ สำหรับใบนี้เป็นขวัญใจนักเสี่ยงนะครับ เด่นเหนือเด่น แปด ครับ เจ็ด แปด สี่ สาม แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้า เด่นใต้ให้เด่น หก ครับ หก สี่ หก ห้า และ หก แปด ส่วนใบนี้จะเป็นเป็นจอมขมังเวทนะครับ เด่นเหนือเด่น ห้า ครับ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า เด่นใต้เด่น หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า และก็ หนึ่ง แปด มาครับ ส่วนใบนี้จะเป็นปักหลักสิบบนนะครับ ให้ชุดเด่นเลขสวย สี่ ห้า เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เด่น สี่ กับเด่น เจ็ด นะครับ เลขห้าดาวครับ ใบนี้ให้เด่น หนึ่ง เด่น สี่ และก็เด่น สาม สำหรับใบนี้เป็นจ่าเขากรวดนะครับ ให้ชุดเด่นเลขสวยมา หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า เด่น หนึ่ง เด่น หก และเด่น เก้า ครับ ใบนี้เป็นปักหลักสิบบนนะครับ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด ให้ สอง สาม สี่ ห้า และ หก เด่น สอง เด่น สี่ และเด่น ห้า ครับ เลขเจาะใจลุงหวังนะครับ ใบนี้ให้ เก้า กับ ห้า เหนือใต้มาเด่นจะเป็นเด่น เก้า ครับ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด แล้วก็ชุดขุมทรัพย์นะครับ สาม เก้า สี่ มา ใบต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นมั่นใจอีกแล้วครับเด่นเหนือเด่นห้า หกห้าศูนย์ หนึ่งห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปด ใต้เด่นห้าขออภัยครับใต้เด่นสาม สามสี่ และก็สามแปดครับ อาจารย์ฟ้าใหม่ใจบุญนะครับให้เด่นเหนืออ่าเด่น เก้าตัวเดียวนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก ดับขาดบนนะครับดับหนึ่งครับ ปักหลักสิบล่างนะครับ สิบหกมีนาคมให้ชุดเด่นเลขสวยเด่นสี่เด่นห้าและเด่นแปดครับ สำหรับใบนี้เป็นรวมหวยซองปกเขียวคู่มือเสี่ยงโชคนะครับเมื่อประจำวันที่สิบหกมีนาคมครับให้ชุด เลขสวยมา เก้า ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด และแปดมานะครับนี่คือ แนวทางของ รอบของวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนำมาฝากนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ